ผู้หนึ่ง
แม่พระเจ้า
ผู้เดียวกำลังเขาโรงเรียนวัด อืม
สวัสดีครับ
แค่นี้ละ
เอฟ ซี ครับห่างหายไปโดนบ่ได้ลงคลิปเลยลำน้ำอีสานมื้อนี้ออกล่าครับ หากินยากแห้ง หนูพุกมื้อนี้ได้หนูทองขาวมาสี่ตัวเอามาขัว
ไม่นาย
แต่พอเตือนขมเนี่ยมันค่อยแซ่บ
หาง
อืมถ้าต้นคม
ไม่คันด้วย
ออกมา
ก็อยู่หันตัวคือบ่ใส่
ทงนาครับมามาเอามันพวกมันเกิดในร่องในหยังออกครับนี่
เรียกไปนั่งก่อน
มันหลายโพดมันน้อย
อย่ากินอย่ากิน
เกิดใหม่
ไปหากินพุ่นหากินอ้อยมันไปมันจะค่อยบอกเอาใดเอไอหนึ่ง
อืม นั่งให้ดีลูก ไปดิ้นอยู่เฮ็ดจั่งใดบัดตานี้มึง ขัวหนูใส่ผักชีลาว
เข้มบ่ อืม
อืมสิง
ต้องใส่น้ำปลาอีกเนาะ
โอ
บ่
้
มากินพอดี
<laughs> จักอิหยังดอกลิ้นนิดหน่อยนี่ โอ้ย สาวน้อยว่ามันจางว่าซั่น สิใส่น้ำปลาตั้งแต่อยู่บ้านพู้น เอฟ ซี ผมว่ามัน มันยังร้อนอยู่ซั้นดอก
เราก็มาถอยนะลูก
แม่นบ่
หมดแดงเลย
มีผู้
บ่ทันได้ตื่น
บ่ทันได้ตื่นจั่งใด <laughs> มึงกินนมเปรี้ยวไปสองขวดมึงบ่ทันได้ตื่นอีกอยู่ติ
ยังขั้นไม่เสีย เออมันคัน
เอ้ย
อย่าอยู่เนี่ย
อืม กลางอ่างกลางดอกกระกุมปากอืมงในบันอยู่
เอ้ย
ตื่น
ยังพูดอะไรมา
มา
บ้านไหน
อย่างนี้ตัวก็บอกสวนกับเมียเนาะ
มา เอฟ ซี กินข้าวนำกันครับ นี่ครับ ตับหนู หนูท้องขาว เอฟ ซี
เพิ่นมามึงมั่นเพิ่นนั่นล่ะ
เอาจะคำมึงนะพริกคำนี้หน่วยใหญ่นี่มันเป็นจั่งใดพริกนี่
โดด
ว่าบ่เผ็ด
นี่ครับ เอฟ ซี
แต่เมื่อกี้มันไม่เผ็ด
สุดยอดเลย
มันไกลบ่มันตูดไกล
อืม
ลูกบ่
ฮะ
แซ่บอยู่ครับ แต่ว่าความเผ็ดนี่บ่อยากพากเลย พริกหน่วยใหญ่ว่าหั้น
แต่ว่าผักเผ็ดหรือว่าเผ็ด
เผ็ดแล้วเนาะ
บ้าเผ็ด
อืมบ่บ่เผ็ดจั่งใด
ยืนมาตรวจโปโลออกมาเป็นตาไนกัน
<coughs>
ไม่แหนบเขาอีกไง
ถอยลงเนี่ย
ตีนเขียดอีจิก
ถอย
กินกับไข่
เอ๊ะอันนี้แม่งลวกมันบ่ถอยกู
เอาหนูเอฟ ซี
ทำเขาต่อยหำมึงเลย
ใส่ผักชีลาวครับอืม
อ๋อเฮ็ดอีหยังจังซี่เด้ไม่หีบว่าซั่นโอ้แนวแท่งว่าซั่นใหญ่กว่านั่น
อืม
เนี่ย
แดดเดียว
บ่ได้เอาสาดมาครับ ลืม อืม
ไม่เกี่ยวเนาะ
มันปลูกนั่นล่ะ เอฟ ซี กำลังขึ้นกำลังแตกงามๆครับ
มันจืดเนาะ
นี่เพิ่นมาเอาหุ่นมันแล้วก็เก็บพวกมันที่มันบ่ได้เกิด ที่เราบ่ได้ปลูก เอฟ ซี
ไก่ทอด
เกิดตามร่องนะครับหนาตึบ มาดึงมาถอนออกครับหัวมันพวกมันเกิดเองครับ เอฟ ซี บ่ได้ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งเลย เมื่อคืนก็ออกล่า ไปผู้เดียวครับยิงหนูหกเทียนี่หนูสี่โตวฝีมือตกแห้งครับ ปีนี้เดี๋ยวคันว่างเว้นจั่งใดก็สิไปล่าอีกครับ คงจะได้เก็บภาพบรรยากาศคลิปมาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งอยู่ยามยิง แต่ว่าช่วงยิงจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับสิเอาช่วงยิงหนูได้แล้วสิเข้าไปเอาหนูใน เอฟ ซี ก็สิได้ถ่าย เอฟ ซี ได้เบิ่งกันอยู่ เอฟ ซี ภาพบรรยากาศบ้านนอกเฮาครับ อากาศมื้อนี้ก็สิบเก้าองศายี่สิบองศาครับ แดดออกเย็นจ่อยๆ อากาศดีครับผม เอฟ ซี อ้อยเพิ่นก็เริ่มตัดกันแล้วครับ ใส่รถตัด เอฟ ซี อ้อย นี่ครับบ้านนอกบ้านนาเฮาครับ หาอยู่หากินไป
มันจะมันกินได้ ดูสิกินหน่อยมือละเที่ยวจ้า
เป็นจั่งใดน้อคนทางกรุงเทพ
เพื่อเขาสิตัดได้เนาะ
สิได้เมือบ้านเมือซองอยู่บ่
มันสอนเรือบักแหกมากเลยเดียว อืมก็มามันนี่วันอาทิตย์ สีดำเนาะ
อืม
มันมาแล้ว มันเห็นอยู่สิ อืมมันเข็นกระเป๋ามาไหมข้างหลังเขาก็เลยหู
เฮ็ดงานพวกอุตสาหกรรมทางชลบุรีมัน
วันนี้พ่อกับแม่มาหดมันอยู่พี่ เป๋าสี่อันหาอันมั้ง
กลับเร็วนั่นแหล้ว อืม
เป๋าใหญ่
แซ่บบ่ลูกหึแซ่บบ่บอก เอฟ ซี แหน่
แบบ
สุดยอด
อืมก็ว่าจั่งซั้นให้แม่นเนาะ
กินได้
ฉันต้องสองอันนี้
กินย่านไก่จน
อืมอืมอืม
ไข่หลังผู้ทำเอา
เอาเอา
อืม
ถือเอาดีๆไม่ใช่หลุดมือ
อืมเดี๋ยวกินไข่หลังมัน
ไข่หลังมีอยู่ติ นี่ดีแห้งไข่หลัง
แม่ยังมันเคลื่อนมากมันเลย
ไข่หลังมันก็เป็นคือ
ปอดเพื่อนปอดปอดไก่
อืมบ่แม่น
มันคือ
ไก่โอ้มันคือไข่อั่น
มันปอดมัน ปอดไก่มันอยู่กับสันหลังสั่น
นี่เห็นบ่นี่
โว้สองอันเลย
มีสอง ว่าอันหนึงมันกินบ่ได้เด้
ปอดมันสองอันเนี่ย
นี่มื้อนี้กินได้ มันคือตับ อืมมันคือตับ นี่มันคือตับมันกินได้
ไข่หลังมันก็คือทั่วไปคือนกคือหยังทั่วไป
โอ้ย
ข้างนอก
เผ็ด เอฟ ซี ซัดอีกจักลูกกัน นี่ครับ ลูกโดด
ให้กินลูกโดดยิ่งปลาสิ
บ่ นี่ครับบักพริกครับ เอฟ ซี หน่วยที่สองครับ สุดยอด
พอกินผู้ คนสิมาเหยียบ
หายาก เอฟ ซี หนู แต่ว่าหนูหนองขาวกับมันครับ แซ่บคือกัน
เออมี
อ่าอ่ำ
บ่มีหนูพุกมีหนูต้องเขาหนูกิ้งมาจังไง
แซ่บ พักกัน
ทางคุณว่ามีงูเหลี่ยมนะว่ามันก็มีหนู
แม่น มันอยู่ทางพุ่นมันบ่มี
ทางบ้านเฮามันมีงูเหลี่ยม
มีคือกัน แต่ว่ามันหักหนูมันหลายเพราะว่ามันมีปลาไอ้ต้นปาล์ม
ถ้าบ่มีงูเหลี่ยมนะ อ้อยมึงนี่น่ะมุนหมด
แต่ก่อนแฮงหลายเนาะแม่
อ้อยหักคลอแคเลียคาสอบ
ก็ใส่สารเคมีหลาย
มึงไงมันกินคักๆอัน
มันตายหมด
อืมอ้อยตายหมด
กินยังแม่
หนูมันกินอ้อย
ฉีดยาฆ่าหญ้า
อยู่พุ่นมันมี ห้วยมีหนองอาศัยซั้นแหล้ว
เล่นไปเล่นมาเล่นไปเล่นมาความชื้น เป็นโรคตายโดน
คัดไซส์เลย เอฟ ซี ยิง เมื่อคืนนี้ครับ เลือกแต่ตัวงามเลย
มันตาขาว
อืมหนูหนองขาว
อืมอืมอืม
มันกว่าหนูอันนั้นอยู่เด้
มันแล่นไล่กัน
เนาะแม่
นี่ไงจังมันแห้งคือเลยเนาะ
อืม
โอ้ยคันย่างนี่ผมว่ามันสิพอกินอยู่แล้วนี่มันมัน
ตัวนี้มันกว่าอยู่
กำลังดี
ตำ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 
อืม
ตำ มันจะพัง
ถ้าตะแงกแงกแงกที่นั่นล่ะกินเขา
อืม
ตำ
อืมอันหยังวะ
ตำ
แม่ง
จับเอาละแม่งปก
แนมกล้องให้ลูก เพื่อถ่ายรูป ยิ้ม อืม ก็โอเคครับ เอฟ ซี คลิปก็ยาวพอสมควรแล้วครับ ผมสิกินข้าวเต็มที่จักหน่อย ก่อนจะได้ลงเฮ็ดงานครับเนี่ย เก็บมันพวกมันบ่ต้องการหรอกครับ ที่เขาเกิดมาแซมกันเนี่ย สุดท้ายก็ฝาก เอฟ ซี คือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลำนำอีสานเด้อ เอฟ ซี เด้อ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ